ตอนนี้คุณโทมิโอกะทำอะไรอยู่นะ
強く
หืม
なれる理由を知
เขาทำอะไรอยู่น่ะ
บอกเลยว่าสะอาดชัวร์
ฉันไปแกล้งให้เขาตกใจดีกว่า ใครเอ
อุ้ย่เชียตกใจหมดจะเป็นใครไปได้ล่ะมือแบบนี้มิสซิรี่ใช่ไหมล่ะ
ย คุณนี่ก็ล้อฉันเล่นไปเรื่อยนะคะคุณโทมิโอกะเดี๋ยวฉันหักคอคุณเลยนะคะ
แน่นอนว่าฉันล้อเธอเล่นนะ
โอเคงั้นตอนนี้คุณต้องเดาละค่ะ นี่มึงหลับเหรอคะ
อ๋อพอดีฉันงีบไปแป๊บหนึ่งนะช่วงนี้ฉันเหนื่อยมากเลย
ตอบคำถามมาค่ะ
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
หยุดกวนตีนฉันได้แล้วค่ะเมื่อกี้ฉันถามคุณว่าฉันเป็นใคร
เธอหมายความว่าไงเธอก็คือสุดที่รักของฉันไง
ดูอีดอกนี่สิหัวหมอฉันไอสัตว์
ที่รักเธอเอามือออกจากตาฉันได้แล้วนะตาฉันจะหลุดออกมาแล้วเนี่ย
ที่รักนี่ใครเหรอ
แล้วใครล่ะที่กำลังคุยกับฉันอยู่นะ
หุบปากแล้วบอกชื่อกูมาซะ
ฉันมีประชุม
ของแบบนั้นไม่มีหรอก
นี่เธอคิดว่าฉันไม่รู้จริงๆใช่ไหม
หยุดเล่นได้แล้วอีดอก
ตอนนี้เธอกำลังสงสัยฉันแล้วนะ
ชื่อของฉันมันยากนักหรอคะ
ชื่อไม่สำคัญหรอกตอนนี้ปัญหาก็คือเธอไม่เชื่อใจฉัน
ก็ได้ฉันจะดูว่าคุณจะแถไปได้อีกเท่าไหร่ฉันขอเดิมพันด้วยนิ้วโป้งมือข้างซ้ายว่ามึงไม่รู้ชื่อกูแล้วคุณล่ะจะเดิมพันด้วยอะไร
เธอแน่ใจนะว่าจะทำให้เรื่องมันใหญ่ขึ้นน่ะ
คุณกลัวเหรอ
ถ้าจะให้ฉันกลัวเมียฉันกลัวหมาดีกว่า
ดีดอกนี่สิ
ฉันจะให้โอกาสเธอเป็นครั้งสุดท้ายเอามือเธอออกไปซะ
ฉันเป็นคนให้โอกาสสุดท้ายไม่ใช่คุณ
เธอต้องการอะไรจากฉันเนี่ยฉันไม่เข้าใจจริงๆ
ความตรงไปตรงมานั่นแหละคือสิ่งที่ฉันต้องการวันนี้ไม่มึงก็กูต้องได้ลงไปแดกฝุ่นใต้ละอองธุลีพระบาท
ถ้าฉันบอกชื่อเธอได้เนี่ยเธอต้องจูบกับฉันเข้าใจไหม
<laughs> นี่คือสิ่งที่มึงต้องการใช่ไหมไอ้ลูกกระโปงหมาที่น่ารัก
ถ้าเธอไม่กล้าก็ไปตายซะ
หุบปากแล้วเริ่มได้แล้ว
หนึ่ง
สอง มึงเตรียมใจไว้แล้วใช่ไหม
ก่อนที่เธอจะฆ่าฉันฉันขอพูดอะไรสักอย่างได้ไหม
ค่ะ
มือของเธอน่ะสากมากเลยเนซุโกะ
ผิดค่ะไอ้แม่เย็ด